สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องลุงป้าเอาอาสู้ขู่ทุกคน เอามื้อนี้พ้อกับแอดทวีคนเดิมอีกคือเก่าพี่น้อง ในคลิปฮานอยของพระอาจารย์ราวีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พระอาจารย์ราวีส่งแนวทางมาให้พร้อมกับลาวพัฒนาพี่น้องก็ได้ถือโอกาสลงฮานอยก่อนนะครับค่ำแล้วสิบห้านาฬิกาแล้วพี่น้อง นะครับสามโมงแลงแล้วนะครับท่านบ่ท่านกะพี่น้องรอเบิ่งรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับแอดกะค่าสรุปหวยอยู่พี่น้องมือนี้ซ่าแน่ลงคลิปฮานอย อาจารย์ให้แล้วรวยนะครับซ่าแน่ได้อพี่น้องเด้อหรือว่าของทางช่องแอดทวีคนเดิมเองแหละพี่น้องเพราะว่าค่าสรุปหวยอยู่ นะครับสรุปหวยสามคลิปนะครับอ่า หกสิบ นะครับหกสิบคลิป นะครับหกสิบคลิปที่อ่าลงมาใน งวดนี้เด้อพี่น้องเด้อเลยทำเป็นสามคลิปแล้วก็พร้อมกับเลขของอาจารย์แดงกับอ่า อาจารย์ที่เพิ่นส่งมาใหม่ๆสามสี่ท่านนะครับยังบ่ทันได้ลงให้เพิ่นพี่น้องเนาะ อาพี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเวลาสิบห้านาฬิกาหรือว่าสามโมงแลงทั้งจังหวัดขอนแก่นพี่น้องนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกด ติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำนี่ได้อพี่น้องเด้อทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ฮานอยมื้อนี้ของอาจารย์ ราวีหรือว่าพระอาจารย์ราวีให้แล้ว อ่าให้มาแล้วพี่น้องนะครับเพิ่นให้มาแล้วนะครับแอดกา เอามาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันอยู่ทางบึงแก่นนคร อยู่ทางขอนแก่นพี่น้องนะครับเอามื้อนี้ก็สินอนทางขอนแก่นพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นติดตามโค้งสุดท้ายนำหลวงตาเนี้ยนะครับให้พี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับอ่าอีกจักน้อยก็จะเดินทางไปติดตามโค้งสุดท้าย นำอาจารย์แดงกับอาจารย์โกยมื้ออื่นติดตามโค้งสุดท้ายนำพ่อบันเทิงพร้อมกับหลวงปู่เนี่ยได้พี่น้องเด้อคำนะครับบ่แม่นใกล้ๆกันได้พี่น้องนะครับหลวงปู่เนี่ยกับทางอาจารย์บันเทิงคุณพ่อบันเทิงนี่ห่างกันประมาณ นะครับเจ็ดสิบโลพี่น้องนะครับประมาณเจ็ดสิบโลหรือประมาณหกสิบห้าโลเจ็ดสิบโลแหละพี่น้องนะครับเว้าสู่พี่สุน้องฟังนะครับเดินทางกลับไปบ้านก็สิหลายร้อยโลพี่น้องส่วนจะอวยมาใหม่นะครับมันก็สิบ่ทันแม่โสมฝันแม่นก็บ่ได้ติดตาม นะครับน้องตุ้มตามฝันแล้วฝันแล้วเด้อพี่น้องน้องตุ้มตามฝันแล้วแต่ยังบ่ทันได้เอาตัวเลขมาลงนะครับมื้อแรกที่โทรเอา นะครับตัวเลขน้ำน้องตุ้มตามเราก็มาลงให้พี่ให้น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับพี่น้องมาเบิ่งฮานอยกันไปสะก่อนนะครับมื้อนี้ มื้อนี้มื้อวันที่สามสิบ พฤศจิกายนสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับฮานอยของพระอาจารย์ราวีพี่น้องเพื่อนให้เด่นแปดกับเก้าฟันที่เก้าพี่น้องนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าศูนย์นะครับสำหรับแปดนั่น แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด แปดห้านะครับวงกลมที่แปดสองและแปดเจ็ดพี่น้องสำหรับหลักแปดได้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับหลักเก้าตัวเน้นเพื่อนเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้า สามและเก้าศูนย์พี่น้อง นะครับเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าศูนย์พี่น้อง นะครับตัวกันก็คือ แปดหก เก้าห้า เก้าสี่ได้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือแนวทาง ของพระอาจารย์ราวีสำหรับฮานอยเพื่อนพี่น้องนะครับ มีเข่าแน่หลุดแน่สำหรับเด็กเพื่อนพี่น้อง นะครับเนาะ เอาสำหรับลาวพัฒนาเพื่อนเข่าที่หนึ่งศูนย์ได้พี่น้องเด้องดกรพุ่น นะครับมือนี้เพิ่นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องรอเบิงลาวพัฒนาของเพื่อนพี่น้องงวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับท่านว่าคมพร้อมกับเลขไงนี่แหละพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องสำหรับลาวพัฒนา อ่าสำหรับฮานอยพี่น้องขอโทษขออภัยสำหรับฮานอยงวดประจำวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้องฮานอยของอาจารย์ราวีได้พี่น้องเด่นแปดกับเก้าฟันที่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามและเก้าศูนย์พี่น้องนะครับสำหรับหลักแปดฟันที่สอง แปดสอง สองแปดแล้วก็แปดเจ็ด เจ็ดแปดได้พี่น้องเด้อตัวกันคือแปดหก เก้าห้า เก้าสี่พี่น้อง นะครับ โอ้ยหันใจบ่อิ่มพี่น้อง แอดก็เมื่อยเว้าคือกัน นะครับ หันใจบ่อิ่มบ่ลงเลย เอา พี่น้องเอามาแล้ว นะครับมักก็ค่อยไปจัดไปหากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขันบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุข ให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้อง ผมเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางให้กับพี่กับน้อง เอฟ ซี ทางช่องเพียงเท่านั้น นะครับแอดก็บ่สามารถที่จะรับรู้ได้คือกันว่าเลขอาจารย์เพิ่นที่เข้าแท้ละ แม่นแท้ละถือแท้ละนะครับเอาเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องสุขุทุกคน นะครับพี่น้อง นะครับมักก็ไปจับจองซื้อตัวละสิบบาทยี่สิบบาทพี่น้องนะครับสำหรับฮานอยในแรกนี้ นะครับขายเฮงครับปังกะ ดีใจน้ำพี่น้องสุขุทุกคน นะครับก็จะลืมพระอาจารย์ราวีด้วยพี่น้องเด้ออันเฮงครับปังในผลงานเลขของเพิ่นสำหรับฮานอยเพิ่นปล่อยฮานอยซึ่งเล่าวซึ่งเลขประจำวันที่หนึ่งซึ่งเลขประจำวันที่สิบหกนะครับเพิ่นปล่อยทั้งสามช่องสี่ช่องทางพี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนให้ก็แรงใจเพิ่นน้ำพร้อมพี่น้อง นะครับเอาผมก็ขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ราวีที่ส่งแนวทางมาให้ นะครับเป็นอย่างสูงเด้อนะครับที่พระอาจารย์ให้ความอนุเคราะห์กับทางช่องด้วยดีมาตลอด นะครับ ขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกๆพระอาจารย์ ทุกๆสำนักนะครับที่ส่งแนวทางตัวเลขมาให้นะครับสำหรับพระอาจารย์อยู่ทางกรุงเทพนะครับ กะขอบพระคุณขอบพระคุณพระอาจารย์แขกนะครับหลายต่อหลายงวดแล้วยังไม่ทันติดตามนะครับพระอาจารย์แขกคือเงียบสิเนาะนะครับฮานอยลาวเพิ่นเลขไงก็บ่ได้ติดตามเอาพี่น้องนะครับหลวงปู่สารคามก็บ่ได้ติดตามพี่น้องนะครับส่วนหลวงปู่สวนนั่น นะครับไปติดตามเพิ่นเพิ่นเสียเด้อพี่น้องเด้อเสียชีวิตแล้วปู่สวนฝันแม่นเสียชีวิตไปแล้วนะครับปู่เจริญก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับหลายคนที่เอาตัวเลขแนวทางมาให้แอดก็ได้เสียชีวิตไปหลายคนแล้วพี่น้องเนาะเอาเสียใจนำสำหรับผู้ที่ เสียชีวิตนะครับเสียใจนำสำหรับครอบครัวของผู้เสียชีวิตพี่น้องครับท้ายคลิปแล้วพี่น้องให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนสิจบคลิปนะครับแอดก็เว้ายาวเรื่อยเปื่อยไปไปเบิดสมองสุบอลแหละพี่น้องเอาเพื่อให้มันฮอดเวลาเวลาเติมกันพี่น้องก็ต้องเว้าครับบ่เว้าก็บ่ครบเวลาแปดนาทีขนาดทำคลิปสั้นๆก็ยังโดนอยู่พี่น้องนะครับ สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเลขแนวทางของ พระอาจารย์ราวีนะครับสำหรับฮานอยนะครับเพิ่นเด่นแปดกับเก้า นะครับตัวเด่นเพิ่นก็คือ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าศูนย์พี่น้องวงกลมสี่ตัวนะครับสำหรับหลักแปดเด่นที่แปดสองแปดเจ็ดนะครับตัวรองก็คือแปดหนึ่งกับแปดห้าได้พี่น้องเด้อสำหรับตัวกันนั่นก็คือแปดหก ห้าเก้า เก้า เก้าสี่พี่น้อง เอาโทรศัพท์กับเขาดีดีพี่น้องอย่าเฝ้าโทรมาเด้อเฮ็ดคลิปอยู่นะครับเอ่อเฮ็ดคลิปแล้วสิโทรกลับดอกพี่น้องขอโทษขออภัย นะครับเนาะ เอาเข้ามาอีกแล้วลงท้ายด้วยสองเก้าห้าเดี๋ยวพี่น้องเนาะเนาะเฮ็ดคลิปไปท่านแล้วพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงจะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมที่ขอยุติคลิปสั้นๆของพระอาจารย์ราวีไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขๆมันๆในตัวเลขแนวทางฮานอยในงวดประจำวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ให้มีแห้งมีปังให้ชัยโยรวยกันยกช่องสู้ขู่ทุกคนได้พี่น้องสวัสดีครับ